ออกแล้วก็ทิศใต้นะครับแม่น้ำทั้งสายทั้งสามสายนี่ก็ไหลมารวมกันที่บริเวณ ป้อมเพชรนะครับหรือบริเวณวัดพนัญเชิงแล้วก็ไหลลงมา สู่พื้นที่ทางใต้นะครับอาจจะมีประเด็นที่ อาจจะต้องวิเคราะห์หรือถกเถียงกันอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของแม่น้ำป่าสักนะครับที่เป็นแนวคูเมืองทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยว่าเป็นแนวที่ เป็นแม่น้ำ กระทำโดยธรรมชาติหรือว่าเมื่อพระเจ้า อู่ทองสร้างเมืองให้ขุดตัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นขอบเขตนะครับให้เป็นเกาะที่เล็กลงนะครับ นะครับสันฐานของเกาะเมื่อแรกสร้างเนี่ยนะครับก็มีปรากฏอยู่ในเอกสาร มากมายนะครับทั้งพงศาวดารหรือว่าเอกสารของชาวต่างประเทศนะครับที่มีการ พูดกันไปต่างๆนานานะครับว่ามีสันฐานเราลาวสำเภานาวาหรือลาวเหมือนกับถุงเงินนะครับชาวต่างชาติบางคนก็พูดว่าเหมือนกับรองเท้าบูทหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับก็หมายความว่ามันเป็นลูกเกาะที่มันเกิดฟอร์มขึ้นโดยแม่น้ำธรรมชาตินะครับ สำหรับพระราชวังหลวงนะครับที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับได้โปรดให้สร้างขึ้นนะครับเมื่อเมื่อแรกสร้างกรุงนะครับก็เลือกพื้นที่ทางด้านนะครับกึ่งกลางประมาณกลางๆเกาะเมือง นะครับแล้วก็ค่อนไปทางทิศเหนือนะครับเรารู้ว่าพระราชวังนะครับเมื่อสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงแรกสร้างนั้น นะครับอยู่บริเวณที่ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ที่เรารู้เพราะว่า เมื่อถึงรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยท่านก็บอกว่า มีการ ยกพื้นที่พระราชวังเดิมเนี่ย ให้เป็น ให้เป็นวัด นะครับฉะนั้นพระราชวังก็เลื่อนขึ้นไปสร้างในที่แห่งใหม่นะครับ คือเอกสารไม่ได้บอกว่าสร้างตรงไหนนะครับแต่เรารู้จนถึงในเอกสารที่รัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถท่านท่านท่านได้เขียนไว้แต่อย่างไรก็ตามในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ปรากฏ นะครับในเอกสารไม่ว่าจะในกฎหมายนะครับตราสามดวงหรือว่าพระราชพงศาวดารนะครับที่ออกชื่อพระที่นั่งนะครับ ในพระราชวังนะครับเช่น พระที่นั่ง ไพชยนต์มหาปราสาทไอสวรรค์มหาปราสาทนะครับ รวมทั้งพระที่นั่งมังคลาภิเษกหรือพระที่นั่งตรีมุขอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในรัชกาลนะครับสมเด็จ พระบรมราชาธิราชที่ สองหรือว่า เจ้าสามพระยานะครับก็ปรากฏว่า พระที่นั่งเหล่านี้นะครับถูก ไฟไหม้นะครับถึง สองสาม ครั้งนะครับอันนี้อาจจะเป็นเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เมื่อถึงรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยท่าน ท่านท่านจึงอุทิศที่ตรงนี้ที่วังเดิมเนี่ยให้สร้างเป็น วัดแล้วก็ท่านก็ไปสร้างพระราชวังแห่งใหม่นะครับ โดยขยับพื้นที่ขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ